ยอมใจน้ำครับ
ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ มีฝนตกตั้งแต่ช่วงค่ำวานค่ะ ตกมาถึงเช้าเลยนะคะท่านผู้ชมส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณหลายแห่งในจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ โดยตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้นะคะมีฝนตกลงมาอย่างหนักและตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืนค่ะ จนช่วงเช้าค่ะ ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะก็ได้รับผลกระทบค่ะ รวมถึงประชาชนนะคะก็ไม่สามารถเดินทางได้ เนื่องจากน้ำท่วมขังนะคะ แล้วก็ไม่สามารถสัญจรรถได้ค่ะ ไปดูที่ถนนสุขุมวิทกันค่ะ เป็นเวลานานกว่า 6 ชั่วโมงแล้วนะที่บริเวณสุขุมวิทมีน้ำท่วมรอการระบายค่ะทำให้ผู้ที่สัญจรผ่านถนนเส้นนี้ประสบปัญหาค่ะ ไม่สามารถขับรถผ่านไปมาได้ หลังจากที่ตลอดคืนนะคะ บริเวณสุขุมวิทก็มีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมขังตลอดทั้งเส้นบนถนนสุขุมวิท ซึ่งก็มีบางบริเวณที่น้ำเริ่มแห้งแล้วก็สามารถสัญจรไปมาได้อย่างปกติค่ะ อย่างไรก็ตามนะเช้านี้นายชัชชาติผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้เผยแพร่การรายงานสดขณะนั่งรถจักรยานยนต์สำรวจน้ำท่วมบริเวณถนนสุขุมวิทค่ะ และยังได้เดินทางไปตรวจสอบการระบายน้ำในจุดสำคัญ ระหว่างนั้นก็ได้มีการพบปะกับประชาชนส่วนใหญ่ที่ยังติดค้างอยู่บนฟุตบาทค่ะ ยังไม่สามารถเดินทางต่อไปไหนได้ ต้องรอจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่าแท็กซี่พาไปส่งเท่านั้นค่ะ โดยนายชัชชาตินะก็ได้มีการร่วมพูดคุยสอบถาม พร้อมแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจประชาชนที่กำลังรอรถอยู่ริมถนนค่ะ นอกจากนี้นะคะนายชัชชาติยังได้กล่าวอีกด้วยค่ะว่าน้ำท่วมหนักแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยเต็มที่ไปชมคลิปกันค่ะ
พวกเราต้องเตรียมตัวการเดินทางครับวันนี้ ต้องดูเลยว่าจะไปยังไงจะเดินทางอย่างไรนะครับอันนี้คือสภาพ ก็ อันนี้คือหลังที่น้ำลดแล้วนะใน ทองหล่อสวัสดีครับ เจ้าที่ก็คงยังเก็บกวาดกันไม่ได้นะ ครับ แต่ในซอยทองหล่อนี่หนักเลยครับซอยทองหล่อหนัก นะแล้วก็ สุขุมวิทเองเริ่มแห้งเดี๋ยวผมลองไล่ดูให้แล้วกันนะสุขุมวิทเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือหน้าซอยทองหล่อ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมว่าเข้าไปเอกมัยไหม คนนี่ไปแล้วก็ไปเอกมัย เอกมัยหนักไหมเนี่ย อันนี้คือสภาพขาออกนะสุขุมวิทขาออก ฝั่งขาเข้ายังฝั่งทองหล่อก็ยังแห้งอยู่นะครับอันนี้คือสภาพหน้าซอยทองหล่อนะ เมื่อคืนปัญหาก็คง รถคนตกค้างเยอะครับเพราะว่า ไม่มีรถโดยสารกลับนะเอาให้เทศกิจมาพยายามแต่ว่าก็คงไม่ได้จำนวนมากนะครับ ตรงไปก่อน นะครับอันนี้ก็คือเมื่อคืนแถวนี้ก็ท่วมหนัก ถนนหลักก็พยายามเร่งบรรเทาก่อนนะครับ คนที่ใช้รถสาธารณะก็จะลำบากนิดนึงนะครับมอเตอร์ไซค์เองก็ยังมีหวาดเสียวเนี่ยมอเตอร์ไซค์ ดับไปเนี่ย แต่เมื่อวานปรีดีเนี่ยหนักท่วมหนักนะ และจุดนี้เป็นจุดที่เหมือนกับรถติดมากเลย อันนี้พระรามสี่ก็หนักนะครับ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปศูนย์ระบายน้ำที่คลองพระโขนงด้วย อันนี้3เลนนะ ก็ต้องเตรียมตัวเลยครับวันนี้ถ้า work from home ได้ผมว่า work from home ก่อนนะคนอยู่แถวสุขุมวิท ขอ work from home ผมว่าลดภาระลงมาบนท้องถนนนะ
ซึ่งจากคลิปนะก็จะเห็นว่ามีน้ำท่วมขังบริเวณบางจุดค่ะ ส่วนบางจุดนะคะก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะถ้าหากใครต้องเดินทางค่ะ ก็อย่าลืมพกร่ม พกเสื้อกันฝนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมวางแผนการเดินทางนะคะ เพราะว่ายังมีบางที่ที่มีน้ำท่วมอยู่ค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ